เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์ 70,000 ขึ้นไป เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับ ก็อยู่เกม ROV ในซีซั่นที่ 16 นะฮะ ไม่ได้ลงคลิปเต็มนะฮะ 1 อาทิตย์เลย มีอะไรอัปเดตบ้างนะฮะ ตัวที่แบบมีกระแสตอนนี้ฮะน่าจะเป็น butterfly นะครับผมก็เลยลองหยิบมาเล่นดูนะครับว่ามันเป็นกระแสโกงยังไงนะครับ เห็นแบบเฮ้ยมันโกงมากอะไรเงี้ยนะครับผม patch ปัจจุบันนะ มีโอเมก้าด้วยนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้อ่านให้ละเอียดนะครับ ว่ามันมีอะไร บ้าง หนึ่งอาทิตย์กับการหายไปนะครับผมพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ก็หลังจากนี้ก็คงจะยาวๆไปต่อนะฮะ ROV เนี่ย เอ้า โดนแย่งเฉยวะ <laughs> rune ที่ผมใช้กับ Butterfly เนี่ยใช้เป็น rune cri นะฮะ เพราะว่า skill 2ของ Butterfly เนี่ยนอกจากได้ตีไวแล้วเนี่ยยังเพิ่ม cri rate ให้เราด้วยนะครับ อัตรา critical เนี่ย เพิ่มขึ้นตามเลเวลของการอัพ skill นะครับ ก็เลยเอา เอ้ย เพื่อนเราแย่แล้ว ได้ kill เฉยอะ ไม่ได้ลง rank นะครับผมเล่นโหมดธรรมดานะฮะ โอ้โหทะเลาะกับ creep อีก เพราะว่าลง rank เนี่ยโห Butterfly เจอแบนนะ ก็เลยอยากรู้นะฮะ ว่ามันเก่งยังไงนะครับผม นี่ขนาดปรับสมดุลคืนมาแล้วนะครับผมเนี่ยมันก็ยังเก่ง อยู่
Just one night? I can't work like this.
มันมี stack ขีดขาวข้างล่างนะครับผมจังหวะที่เราสังหาร creep หรือศัตรูได้เนี่ยมันจะขึ้นขีดนี้มานะครับผมมันก็จะทำให้ skill ของ Butterfly ที่ cooldown อยู่ reset ไหมหรือยังไง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ ผมยังไม่ค่อยชัวร์อะไร ถ้าสังหารได้เนี่ยก็จะได้2เม็ดแต่ถ้าตี creep ก็จะได้แค่เม็ดเดียวนะ ของเดิมก็ไหลดีอยู่แล้วนะ
I am the blade.
เรื่องข้อมูลของการอัปเดตเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ นี่มาลองเล่นเลยนะครับผมอ่านแป๊บเดียว
Death, you never see it coming.
มาดูกันนะคนที่เล่นป่าไม่เป็นนะครับ จะเป็นยังไง เนี่ยขีดเตรียมแล้วเดี๋ยวผมกดใช้ skill เนี่ยมันใช้ได้2ครั้งนะ น่าจะได้ทุก skill ที่มัน cooldown นะฮะเดี๋ยวโอ้โหตาย โอ้โหไม่รอดเดี๋ยวกลับไปจูนสมองที่บอกแป๊บหนึ่งฮะโอ้โหสมองไปหมดละ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเคลียร์ wave mid lane แล้วก็จะลงไป gank เลย
An ally has been defeated.
ไปจ้า
I am a shadow.
An enemy has been defeated.
ซาต้าเลือด low ฮะ
Prey acquired.
นี่ซาต้ารู้สึกเราเดินช้ามาก หรือว่าผมยังไม่ได้ออกรองเท้าบูทวะเนี่ย ไปดีกว่า ฮะ
I'm ready for you.
รู้สึกเดินช้านะครับ ไม่ได้ซื้อบูทจริงๆด้วยนะครับ
My blade cuts deep.
ยังไม่ค่อยชินนะครับผมเนี่ย butterfly ที่ปรับมาใหม่ <laughs> ซื้อบูทก่อนฮะโหเดินช้ามากเลยพี่น้อง สกอร์ 6-3 ครับเวลาในเกม3นาที
Prey acquired.
พามก่อนโหเป็นป่าที่จนมาก
I'm ready for you.
จูนก่อนจูนก่อนนะ เอาว้าวอีก
Just one knife? I can't work like this.
โอ้โหข้างบนน่าคิวมาก
<laughs>
ตายเร็วมะ โอ้โหเอาติดคืออีกเรียบร้อยจบละ
I am the blade.
ไปครับ ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย4 ทีแล้ว
It's over. Time to die. I'm ready for you.
โอ้โหโดดใส่เราอีก โอเคโอ้โหไม่ได้ฆ่าฮะ
An ally has been defeated.
My blade quivers.
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเคลียร์ wave mid lane ก่อนนะฮะ
Ultimate.
ใส่รัวนะฮะอย่างโกง
Double kill.
โกงกับ creep
I am the blade.
แต่โกงจริงอะผมว่านะฮะคือมันใช้ skill เบิ้ลได้นะฮะ skill มันรีอะ
Death,
ดูนะ
you never see it coming.
<laughs> กะจะปั่น speed วิ่งไวสักหน่อยฮะโอ้โห
Prey acquired.
โอเคถอยฮะ
I'm ready for you.
โอ้โห
My blade quivers.
นี่ยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับเนี่ยเล่น butterfly เดี๋ยวรอแป๊บฮะ
You have defeated an enemy.
ขอจูนสมองก่อน
Ally has been defeated.
โอ้โหเร็วมากไม่น่าทันครับ เดี๋ยวลองโซโล่เรียวมาดูนะฮะ โอ้โห skill 2ว่าวฮะ โอ้โห
You have defeated
เรียบร้อย เงินนำนะครับผมมันก็เลยง่ายหน่อย เดี๋ยวผมจะเริ่มออกล่าบ้างแล้วนะฮะ ผมไม่ค่อยได้
For you.
ฆ่าใครเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบเฮ้ยเล่นตัวโกงแล้วมันไม่เก่งอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวโกงอ่ะมันโกงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าไปอยู่ในมือคนเล่นไม่เป็นมันก็ไม่โกงไง <laughs> อย่างผมไงนะครับเดี๋ยวขอหาเหยื่อก่อน
I am the blade.
โอ้โห โอเคฮะติดหนืดอีก
An ally has been defeated.
โอเคถอยก่อนฮะ โอ้เสียดายไม่ได้ฆ่าเลยได้ตัวเดียว
I am the blade.
น่าจะได้ป้อมด้วยครับผมสกอร์ตอนนี้ 13-6 ครับเล่นเกม6ทีครับผม
Your team has destroyed a tower.
สมควรโดนแบนอยู่แล้วนะฮะตอน นี้โกงมากเลย
Just one night? I can't work like this.
นี่ขนาด ผมเล่นบัตไม่ค่อยเก่งอ่ะคือรับรู้ถึงความโหดของตัวนี้เลยนะฮะ ว่าโกงมาก
I'm ready for you.
โอเคเดี๋ยวไปเก็บ buff แดงก่อนฮะสโลว์หนึ่ง มาจ้าไปแล้ว
I'm ready for you.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
อ้าวหายไปไหนหมดอ่ะสวยครับกิลเดอร์
An ally has been defeated.
โอเคโอ้โหเกือบรอด
Onslaught.
เอาป้อมบนต่อฮะโอ้โหเกือบแตก
Your tower has been destroyed.
I'm ready for you.
Your team has destroyed a tower. Dominating.
It's over.
Your team has destroyed a tower.
Hush now.
<laughs> เพลินดีครับตอนนี้เพลินเพลิน 17-7ครับผมสกอร์ตอนนี้เวลาในเกม
I am the blade.
8 นาทีครับ
My blade quivers.
เริ่มแรงแล้วตอนนี้ โอ้คีก็แรงมาก ไปครับหาเหยื่อ
Just someone else's pawn.
I am the blade.
เกมนี้มาฟาร์มอย่างเดียวเลย
I am the blade.
ไปครับ โอ้โห เพื่อนแย่แล้วเนี่ย
Defeated.
ทันไหมเนี่ย ผมนี่อาร์มครับผม ในพุ่ม
An ally has been defeated.
โอ้โหฮายา
I am the blade.
โอ้โหลิกเตอร์ ไอ้แก เอายากจังวะ เฮ้ย ข้างหลังเรา
I'm ready for you.
เอาได้ตัวนี้ ไม่ถึง
Ally has
เพื่อนเราตายหมดเลยอ่ะ โอ้โห เราหมดแต่ไล่อ่ะ ถ้าเราไม่ไล่เราก็น่าจะได้ ช่วยเพื่อนได้นะครับผม <laughs> ในพุ่มมีไหมไม่มี โอเค ลงล่างครับ ไปเก็บเร็วมะ โกงไหม โกงดีฮะ ชอบเล่นอย่างเพลินน่ะ
I am the blade.
หาคนลงยากนะเกมนี้เนี่ย ต้องไล่กับโซ่ไส้เลย
My blade cuts. I'm ready for you. Play acquired.
เฮ้ยได้นะ เลือดเขาครึ่งหลอดเอง สวย ไฟนี้น่าจะได้โชว์ศักยภาพของ butterfly ใน patch นี้นะ โอ้โห แรงเกิน โอ้โห มันแรงเกินไปแล้ว เนี่ยครับผมเลือดเต็มอีกอะโอ้โห อย่างโกง รู้แล้วทำไมถึงโดนแบนนะฮะ ในลงแรงเนี่ย ผมกลับมาเล่นแล้วผมงงเลยอะทำไม butterfly โดนแบนแล้วก็เลยไปหาข้อมูลดูนะ บัตมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ย โกงจริงว่ะ
Your team has
นี่ขนาดคนเล่นไม่เป็นนะยังโกงขนาดนี้นะครับ ถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยจะขนาดไหนนะ
Time to die.
เดี๋ยวรอ ยื้อไปอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมาจริงตัวเนี้ยใช่ โกงโกงโกง
I am the blade.
คือถ้าเกิดว่า combo skill ดีๆนะครับผมเราสามารถเก็บพวกตัวบางๆได้เลยอย่างง่ายๆนะครับผม ไม่จำเป็นต้องใช้ skill ที่มันเบิ้ลนะ คิดว่านะ แบนตลอด season
I am the blade.
โอ้โห มันแรงเกินไป
I'm ready for you.
แรงมากครับผม <laughs> ละลายอ่ะ
Hush now.
My blade quivers.
26-15 ครับผมสกอร์นะครับเวลาในเกม 12 นาที เอา dark ไปเลยขำๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าคงจะเป็นโอเมก้านะครับผมอยากรู้เหมือนกันนะโอเมก้าเนี่ยโกงขนาดไหนนะ ได้ข่าวว่า วิ่งไล่ตบ carry สบายเลยนะโอเมก้าเนี่ย
I am
เดี๋ยวไปลองเล่นดูก่อน
Just one knife. I can't work like this.
An ally has been defeated.
Blade wired.
ปาบ skill 2ก็แรงมากฮะ spin รัวเลย เมื่อกี้เห็นเรียวมะแบบแวบนะไปแล้วเหรอ
My blade.
ตั้งซื้อเคียวไว้ก่อนนะ จะเป็นเคียวหรือสนับมือก็ได้นะครับผม butterfly เนี่ยถ้าแบบ ไม่มีตัวจับงี้ก็สนับมือก็น่าจะ work นะฮะ เอ้านี่ไง
I'm ready for you.
โอ้โห skill 2ว่าวตายโอ้โห
An enemy has been defeated.
สลิม flicker เลยเหรอวะ ไม่ค่อยจะหิวเลยอ่ะเพื่อน
I am the blade.
โอเคครับผมน่าจะจบนะฮะ เดี๋ยวจบเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะนาน
I am a shadow.
Your team has destroyed a tower.
โหคี4,000ตาย
An enemy has been defeated.
สปินโชว์อะ <laughs> สวยฮะเข้าเลยฮะ
Legendary!
โอ้โหได้ดิ มีเกาะเกิดครับ
Team has destroyed a tower.
เอาในบ่อด้วยโอ้โหมันตายก่อนเรียบร้อยเรา
Never escape the shadows.
<laughs> โอเคครับผมเนี่ยครับผม butterfly หรือน้องเนยนะฮะนี่ผมยังไม่ได้ไปซื้อ skin ตัวใหม่เลยนะที่เข้ามา
Victory!
ยังไม่ได้เติม Valor Pass ด้วยนะฮะ ไปคลิปนี้ขำๆแล้วฮะประเดิมหลังจากที่หายไป1สัปดาห์เต็มนะครับผม1อาทิตย์เต็มเลย โกงแบบจริงจังมาก butterfly ถ้าไม่มีฮีโร่ตัวไหนมาจับนะครับหยุดไม่อยู่จริงๆอ่ะตัวเนี้ยนะครับโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ